สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน เมื่อนี้สิพามาชมตลาดนัดโคกระบือ บ้านหนองบัวงามตำบลนาด่านอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูครับพี่น้องเช้าวันที่ 8 สิงหาคม 2567 ทุกวันพฤหัสนะครับพี่น้องมาชมมาเบิ่งเอานะครับ ราคาควายนะครับพี่น้องจะถูกส่ำใดนะครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอาครับครับบ่ต้องเสียเวลาเดี๋ยวเขาไปรับชมกันได้เลยครับ เท่าใดครับพ่อ
30,000
30,000เนาะแม่ลูกลูกตัวแม่บ่ครับ
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ครับ30,000 บาทแม่เพิ่นก็สิสูงประมาณ130นี่เนาะครับ
เออ
ครับเบิ่งเอาครับพี่น้องเอา ครับลูกตัวผู้นะครับลูก เพิ่นลูกที่ใดล่ะพ่อ
ที่แรกลูกแรก
ลูกแรกเนาะครับเอา ครับเบิ่ง ครับเอาครับพี่น้องเอาครับ ลูกแรกนะครับ
098
098
051
051
4771
4771เนาะครับพ่อยังครับ
ครับผม พอจอยครับ
พ่อจอยนะครับเอามาคมเดียวเนาะพ่อเนาะ
มา
ครับ
นี่ตัวนึง
อันนี้ตัวนึงนี่ตัวผู้บ่ ตัวผู้นี่เปิดเท่าไหร่ครับพ่อ
เปิดไปเสาสี่
24นะครับ24,000นะครับ ควายผู้ควายเนื้อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเอามาเบิ่งเอาครับพี่น้องเอาควายผู้ครับ มีควายมีงัวครับพี่น้องอยู่ตลาดนัดนี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับพ่อโชคๆหมานๆครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เอามาจากคม
เอามาสองตัวครับสามตัวครับลูกครับ
3 ตัวนะครับลูกเพิ่นเบิดบ่ครับนี่
ลูกเบิร์ดครับ
ลูก
ครับ
โคม3เนาะ
ครับโคมสามครับ
โคม 3นี่ตัวน้อยๆนี่ลูก
แม่ลูกครับ
แม่ลูกนี่เนาะ
ครับอยากได้17ครับ
อยากได้17นะครับเปิดอยู่ที่17นี่3ตัวเนาะเปิดอยู่ที่
ครับผม
17,000 บ่
สองตัวครับ
โอ้2ตัวนะครับแม่ลูกเปิด
ครับ อันนี้ได้สามอันนี้ได้30,000ครับ
โอ้ครับ 3ตัวนี่30,000เนาะ
สามตัวสาม แม่นครับ
ถ้าเปิดเป็นโคมก็17เนาะ
ครับผม
17นะครับแม่ลูกลูกโต
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่ครับครับพี่น้องนี่ตัวนี้ก็ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้14ครับ
14นะครับ
ครับ
14ถ้วนนะครับ 14,000เนาะ
ครับผม
เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
063
063
143
143
6107ครับ ครับผม
ห้อย
ห้อยยุทธครับ
หยุดครับเอามาเบิ่งเอาครับพี่น้องควายผูกับแม่ลูกนะครับอยู่ตลาดนัดเฮานะครับเอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับพ่อเอามาจากตัว
เอาควายมาโคมหนึ่ง
คมหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับเปิดเท่าไหร่ครับพ่อนี่
เปิด55,000
55,000เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับควาย เพิ่นผสมแล้วครับแม่เพิ่น
แม่ผสมเรียบร้อย
ผสมได้จักเดือนแล้วพ่อ
5-6 เดือนแล้ว
5-6 เดือนก็พ่อได้ไปเนาะ
พอเสียเอาจนพอบ้าน
พ่อบ้านๆเนาะแม่เพิ่นสิสูงประมาณเท่าใดพ่อ
135
135เนาะได้ลูกตัวแม่มันบ่ครับ
ตัวแม่
ลูกเพิ่นตัวแม่ลูกพ่อใดครับพ่อ
โอ้ยก็พ่อบ้านๆนี่แหละ
บ้านๆเนาะโอ้ทรงลูกสวยครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอาครับเปิดอยู่ที่ 55,000บ่พ่อ
ครับ
55,000ครับก็ต่อรองได้โอ้ลูกงามครับแม่เพิ่นก็รับประกันท้องเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับรับประกันท้องแล้วนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
089
089
278
278
5327
5327เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ มาจากบ้านใดพ่อ
มาแต่ น้ำให้
นาคำไห้ครับเอามาโคมหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับโชคกันหมานครับพ่อ พี่น้องว่าควายกับบ่หลายนะครับพี่น้องโอ้บ่รู้ว่าเจ้าของคนไปใส่นี่
เออนี่ละ
ฮะ
พ่อใหญ่นี่ละ
โอ้บอกครับเอาพ่อ เอาเบอร์ผมสิ ถามแม่นเบิดบอกของพ่อนี่
บ่แม่นสองตัวนี่
โอ้สองตัวนี่ ครับแม่ลูกบ่พ่อ
บ่เอียน้องเอียน้อง
เย่น้องบ่แม่นแม่ลูกเนาะเย่น้องกันนั่นเปิดเท่าใดครับแม่นี่
บ่แม่นบ่แม่นเอียน้อง เปิด11,600
11,600 11,600ครับ เอาครับพี่น้อง
บักน้อยนี่5,500
ครับ 5,500ตัวเล็กๆนี่ครับเป็นตัวผู้เนาะพ่อเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
โอ้ย มันเป็นจังได
เบอร์โทร เอาเบิ่งก่อนพ่อเอาครับ
081
081
512
512
3941
3941เนาะ
โอเค
พ่อยังครับ
พอยาว
พ่อยาวครับเอามาเบิ่งเอาครับพี่น้อง ราคาควายนะครับพี่น้อง
มัก เท่าใดต่อรองกัน
ครับมักเท่าใดก็ตั้งโทรเขามาหาพ่อนะครับรายละเอียดบ่ชัดเจนก็โทรเขามาถามมากครับอยากเอาเลี้ยงเอาไป
มักเท่าใดมาว่ากันมักเท่าใดต่อรองกันได้การซื้อการขายมีคือเก่า
อยากเอาไปเลี้ยงเนาะพ่อเนาะ ครับผม ครับ โชคมันๆครับพ่อ
ครับครับครับ
เอ๊ะไปใส่นอตะกองเพิ่น
ไปง่ายหรอก
<laughs> ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทิศน้ำในเด้อครับพี่น้องสุดท้ายนี่สวัสดีครับ